อิศรญาณภาษิต
ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสาร โบราณว่า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อัชฌาศัย เราก็จิตคิดดูเล่า เขาก็ใจ รักกันไว้ดีกว่าชัง ระวังการ ผู้ใดดีดีต่อ อย่าก่อกิจ ผู้ใดผิดผ่อนพัก อย่าหักหาญ 10 ดีก็ไม่ถึงกับกึ่งพาล เป็นชายชาญอย่าเพ้อคาดประมาทชาย รักสั้นนั้นให้รู้อยู่เพียงสั้น รักยาวนั้นอย่าให้ยั่นเกินกฎหมาย มิใช่ตายแต่เขา เราก็ตาย แหงนดูฟ้า อย่าให้อายแก่เทวดา อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย น้ำตาลย้อยมากเมื่อไร ได้หนักหนา อย่านอนเปล่าเอากระจกยกออกมา ส่องดูหน้าเสียทีหนึ่ง แล้วจึงนอน